อยากทราบว่าพี่ NITI เนี่ยทำธุรกิจ Agel มานะคะ แล้วก็ได้อะไรไปบ้างแล้วคะกับธุรกิจ
ครับ
Agel
โอ้ได้หลายอย่างครับคือที่ได้ที่สุดคือได้ ความสุขแห่งชีวิตนะครับคือผมเข้ามาเนี่ยจริงก็แต่งงานมาแล้วหลายปีกับกับภรรยานะครับแต่ว่าไม่มีทายาทนะครับแล้วก็ พยายามกินอาหารเสริมพยายามหลายๆอย่างนะครับก็ไม่ไม่ไม่สำเร็จนะครับก็ได้ Agel มินนะฮะ Agel เอ็กโซ Agel อูมิหลายตัวรวมกันนะครับทำให้เราทั้งสองคนเนี่ยสุขภาพดีขึ้นมากเลยนี่เพิ่งมีลูกฝาดไปครับ
น่ารักมากด้วยผู้ชายสองคน
อ่า ฮะตอนนี้เพิ่งสองขวบกับสามเดือนทำมาประมาณสักสามปีกับสิบเดือนนะครับแล้วก็ได้ลูกแค่นี้คุ้มสุดแล้วอันหนึ่งคือได้ความสุขเรื่องของทายาทนะครับอันที่สองเนี่ยรู้สึกว่าได้เป็นคนที่เป็นคนที่สมควรจะเป็นคือถ้าผมเป็นวิศวกรแบบเดิมที่เคยเป็นเนี่ยครับก็จะมีรายได้ในระดับหนึ่งแต่ที่นี้มีรายได้มากกว่าเดิมเยอะครับมีรายได้สะสมตอนนี้มากกว่าหนึ่งร้อยล้านแล้วขณะนี้ประมาณสามปีกว่าจาก Agel เนี่ยนะครับต้องเรียนว่าบางทีคนนึกว่ามีแต่ผมทำได้ไม่ใช่นะครับจะเป็นน้องดาด้าหรือแม้แต่ท่านผู้ชมเองก็ทำได้นะครับถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆวิศวกรทำได้ไงเรียนรู้ครับ วิศวกรทำขยายองค์กรมีรายได้ดีได้ไงฝึกฝนครับ แล้วระวังอุปสรรคมีไหมอุปสรรคมีครับแต่ถ้าคุณเข้ามาพร้อมกับหัวใจที่อยากจะก้าวหน้าพร้อมเรียนรู้และพร้อมฝึกฝนให้เก่งขึ้นนะและพร้อมจะทำสม่ำเสมอประมาณสักสามปีสี่ปีบอกได้คำเดียวครับว่าคุณสำเร็จได้เหมือนผมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าพร้อมจะลุยนะนะครับโอเคอันดับที่ผมได้ในกันนี้คือได้โอกาสของการที่จะเป็นผู้ให้ครับผมมีหลายคนทีเดียวที่เป็นญาติมิตรผมเนี่ยสุขภาพดีขึ้นเพื่อนผมสุขภาพดีขึ้นและโอกาสจะทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยผ่านโอกาสของเรานะครับยังมีเยอะแยะทีเดียวนะฮะแต่ข้อนั้นคือถ้าคุณกำลังเป็นคนอีกคนหนึ่งซึ่งมองหาโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตและมีความฝันที่อยากจะมีอิสระได้เงินและเวลาสิ่งผมได้รับสูงสุดในชีวิตนี้นะครับก็คือผมเป็นคุณพ่อเต็มเวลาเป็นคุณแม่เต็มเวลาได้ครับผมมีโอกาสที่จะอยู่กับลูกได้ตลอดเวลาที่ผมต้องการนะครับ
และเห็นเสื้อที่ใส่อยู่นี่ได้จากเพื่อนด้วยใช่ไหมคะที่ร่วม
โอ้ใช่ใช่วันนี้ต้องขออนุญาตผมนั่นคือนี่ครับขออนุญาตโชว์นะฮะนี่คืออ่าเป็น
สวยมาก
เสื้อทีมฟุตบอลทีมของบาร์เซโลนานะครับซึ่งได้มาจากมิสเตอร์ฮวนคาร์ลอสนะครับที่เป็น diamond ของประเทศเม็กซิโกนะครับซึ่งคนนี้เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมบาร์ซ่าด้วยนะและก็เป็นอดีตนักฟุตบอลกัปตันทีมชาติเม็กซิโกนะครับเดี๋ยวพอคุณ search ไปก็จะเจอคุณฮวนคาร์ลอสหน้าตาคุ้นมากดูใน เว็บไซต์หรือดูในหนังสือ Agel ก็ได้คุณเห็นคุณฮวนคาร์ลอสเนี่ยหน้าตาคุ้นมากเพราะเมื่อก่อนถ้าเกิดท่านดูทีวีตอนแข่งบอลโลกอาจจะเห็นแต่เดี๋ยวนี้ท่านอายุเยอะแล้วนะไม่เล่นแล้ว <laughs> นะครับดูสิครับเห็นไหมครับ
นี่มีดังนั้นหน้าดังหลังสวยจังพี่
อ่าบาซ่าแท้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าเรามีคนที่พิเศษพิเศษต่างๆเยอะแยะทีเดียวนะครับอีกอันหนึ่งที่คุณจะได้จาก Agel ครับก็คือเรื่องของการเข้าถึงขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษครับว่า access to the wisdom การเข้าถึงภูมิปัญญา เข้าถึงคนชาญตลาดและส่ง connection มากมายนะครับ ซึ่งถ้าผมไม่ทำ Agel เนี่ยไม่มีทางแน่นอนเลยครับ